สวัสดีค่ะ แม่ FC ทุกๆคนนะคะ
ถ้ากันอยากกินข้าวบ่อยากจักคนเนาะมันกินข้าวบางสวยเออ
วันนี้ มาดูเด็กๆดู
ตำบักหุ่งกินแต่มีบักหุ่ง
อุ้มบุญ น้องดาวเลิศรักหมวกแดง น้องเลิฟ
บนมีเขาแล้วหรอบ่ เร็วแล้ว
เบิ่งพี่เลิศรักสั้นหัวทิ่มนะคุณ
แต่ว่าหินบ่คือ
บอสั้นหัวซื่อๆสั้นให้มันตกมันกับบ่ตกหมวกก็ได้หมวกแดงต่อยหมวกแดง น้องเลือบอยากได้นั่นเอากันอีกแล้วพี่กับน้องพุ่นถามกันอีกละพุ่น แล้วพุ่น หยอกตะกันเด้อค่ะนี่ พี่กับน้องหยอกกันอีกแล้วเด้อค่ะนี่เบิ่งเบิ่งพุ่น ผู้ใดล่ะสิมาแยกบัดนี้น้องอมบุญ แล้วพี่กับน้องหยอกกันอีกแล้วพุ่น แล้วพุ่นพุ่น พุ่นพุ่น อ่าน เฮ็ดหยังกันน้อนี่น้อ น้องก็บ่ยอมพี่ก็บ่ยอมโอ้จะพอเลิ่นมาเด้อเลิศรักเอ้ยพุ่นพอเลิ่นมาเด้อพอเลิ่นสิมาหายได้นั่น ฮู้ได้ว่าพอเลิ่นมาตากะม้อยอีกแล้วพุ่น โอ้ยลาไปตาลุตนละ มัวแต่ไปเฮ็ดรถกลับมากำลังนำมากินโอ้มื้อนี้แม่ว่อน หน้ามาคือแดงใส่ครีมเบต้าอีหยังมาคือหน้าแดงแท้
บ่ได้ล้างหน้าบ่ได้หยังเลย
เนาะยากแห้งเด้อแม่ว่อนมื้อนี้ยากแห้งบ่ได้ล้างหน้าบ่ได้ล้างหยังว่าซั่น มึงต่อยหมวกแดงเฮาดีกว่าเด้อค่ะนี่ พุ่น พี่ชื่นหยอกกันกับน้องละพุ่น
ตื่นขึ้นมาก็เอาอีกแล้ว โอ้
มาแล้วพุ่น
ยมากกระดมบ่มันน้ำกินนี่นี่สิ
พุ่น
โอ้มึงระวังกินกินกินตุ้มหาหน่อยเลยเปิด
ไปเบิ่งน้องมิ่งกันเด้อค่ะพุ่น ไปเบิ่งน้องมิ่ง พี่เดือนเด้อค่ะพุ่นไปเบิ่งน้องมิ่งดีกว่าเด้อค่ะพุ่นเบิ่งน้องมิ่ง เบิ่งแม่หางดี กับน้องมิ่ง เพิ่นแล้วพุ่น น้องมิ่งครับโอ้ได้อยู่โฮมดีขนาดเด้อค่ะนี่ มาแล้วพุ่น ผู้บ่าวมิ่งผู้บ่าวมิ่ง ผู้บ่าวมิ่งผู้บ่าวมิ่ง จับ จับ เฮ้ยขึ้น ขึ้น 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เล่นลูกบอลบ่เล่นลูกบอลบ่ เฮ้ยเฮ้ยขึ้นได้แม่ให้ลูกบอลเล่น ได้แม่เอาลูกบอลให้เล่นได้นี่ อะไรแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเห็นลูกบอลด้วยค่ะนี่ ลูกบอลผมลูกบอลผมพุ่น พุ่น ลูกบอลแล่นหนีแล้ววันนี้ ลูกบอลไปหาพี่เดือนแล้ววันนี้ ลูกบอลไปหาพี่เดือนแล้วพุ่น นี่โบสถ์ ของอัน โครงการคัดศึกษาด้วยค่ะนี่เพิ่น สิแสดงให้ด้วยค่ะนี่ จ๊ะเอ๋ หึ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  หึหึ อะไรพุ่น กับกับ กับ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  มาแล้วพุ่นมาแล้ว ของผมของผมของผม ของผมของผม ของผมของผม โอ้ย เอ้ยท่าแม่หมดเลยนี่ มิ่งกับ <laughs> อย่าหยอกกันเจ้าหยอกกันอย่าหยอกกัน ถอยถอยไม่ห่างนี่ถอยถอยลูกถอยปะปะปะ ปะ ปะไม่ห่างนี่ปะ ปะยายพีก <laughs> ปะยายพีกปะปะปะ ปะปะปะ อย่าเล่นของลูกอย่าเล่นของลูก อย่าเล่นของลูก ของหละ มักจอกด้วยค่ะนี่ มักหยอกด้วยพุ่นพุ่นป้าป้าแม่ทางนี้ป้าลูกลูกของแม่ของลูกของลูกลาลาของลูก พุ่น เอาแล้วพุ่นเอาแล้วพุ่น ตายแล้วพุ่นลูกบอลสิไปหาพี่เดือนอีกแล้วเด้อนั่นไปเก็บลูกบอลให้แน่นั่นลูกบอลสิไปหาพี่เดือนอีกแล้ว ตะเลอลูกบอลไปอีกแล้วตะเลอลูกบอลไปอีกแล้ว <laughs> ลมพัดไปลมพัดไป ห้องแล้ว ห้องหาลูกบอลเด้อค่ะนี่ห้องหาลูกบอลเด้อค่ะนี่ พี่แม่อยู่ทางหลังพี่ลูกลมพัดไปลมพัดไป พุ่นพุ่นหยอกเห็นคนไปไปได้ค่ะหยอกนี่ หน่อยถอยหน่อยถอยหน่อยกับบ่ถอยได้หน่อยนั่น หน่อยมักหยอกได้ค่ะนี่หน่อยมักหยอกไปหาพี่เลิศรักดีกว่าได้ค่ะนี่ ไปหาพี่เลิศรักได้ค่ะนี่ เด็กหน่อยก็เริ่มโตกันได้ค่ะนี่
ไหนแม่วอนบอกเก้าอี้แล้วแขกอยู่ไหนเก้าอี้แล้วแขกแล้ว ให้แต่ของลูกที่ล่ะให้แต่แขก เนี่ยของก็ลูกเนี่ย
ต่อยหมวกแดงมาเลยค่ะกับมี FC มา
แม่ตกมันแล้วแม่
ตกมันละพุ่นพุ่น ลูกไส้หลาตกมันแล้วพุ่น
ดีแล้วแม่
พุ่น เหม็นตกมันแล้วเด้อค่ะนี่น้อยๆก็ตกมันเด้อค่ะนี่
เอาแล้วงานเขาคอยแล้ว ร่างคอยย่อยแล้ว
สร้างย่อยแล้วเด้อค่ะนี่เลิศรักย่อยแล้ว เลิศรักกินหลายจนย่อยเด้อค่ะนี่เบิ่งพุ่นกำมับพุ่น พุ่นเบิ่งกำมับเด้อค่ะนี่ น้ำมันเหม็นคักเลยค่ะนี่ ค่ะ ต่อยหมวกแดง
เดี๋ยวดาวใจเย็นลืมไป
ไก่สร้างย่อย เหม็นขิวเลิศลักเลิศลักย่อยแล้ว นั่นทับขาพี่แล้ว พี่บัว พี่บัวได้อค่ะพุ่นโอ้พุ่นพี่ชื่นได้อค่ะพุ่นพี่ชื่น พี่ชื่นได้อค่ะพุ่น ก้อยหมวกแดงได้อค่ะนี่ มีอยู่จ้ะ หมวกอยู่บ้าน ขอบคุณ โครงการโกชนาจักรด้วยค่ะ ให้ที่อยู่อาศัยให้รักกันเลย ขอบคุณ พ่อเสือกับพ่อสิงห์ด้วยค่ะ เปิดช่องให้น้องเลิศลักษณ์กับแม่นิโคด้วยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศลักษณ์ด้วยจ้ะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็เป็นหนึ่งกำลังใจด้วยค่ะ ขอให้แม่ FC พ่อ FC ขอให้มีแต่คนร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงด้วยจ้ะ ฮักเลิศลักษณ์น้อยๆบ่ฮักหลาย แต่ก็ฮักโดดๆนำแน่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ